สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้ว และชอบมากกับเกมแบบ Jenga
ถูกต้องค่ะ
จาก ELLE Challenge นะคะ ก็มาอีกหนึ่งคลิปกับชวนหยิ่นวอร์มาเล่นเกมตึกถล่มนั่นเอง พร้อมตอบคำถามแบบจิ้นจิ้นฟินฟินแบบ non stop <laughs> จะยังไง
จะยังไง
เพราะมันต้องใช้ทั้งสมาธิในการดึงไม้ถูกปะ
คู่นี้เนี่ยจะยังไง
แล้วก็ต้องตอบคำถามไปด้วย
ถูกค่ะ
แล้วคู่นี้ก็แบบโบ๊ะบะเบอะเบอะอะไรกันเหลือเกิน
อา
น่ารักกันเหลือเกิน โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ อืม
โอ๊ย ดีลูกเอ๊ย
สวัสดีครับ ELLE Thailand ผมยินอนันต์หว่องครับ
ผมวอวรรณรัตน์ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะได้รับภารกิจจากทาง ELLE Thailand มาเล่นเกมชื่ออะไรนะ
ใช่ครับ เจงก้าครับ ผมรู้จักในนามเกมดึงไม้
เกมดึงไม้เกมนี้จะมีผู้แพ้หนึ่งคนครับ
เกมหนึ่งไหม
โดนลงโทษด้วย
ได้ครับ ไม่ถึงตายก็ไม่เป็นไร อืมผมแพ้แล้วแหละ ผมแพ้แล้ว
โอ้โหนี่
โอ้ดึงแข็งทุกอันเลยอ่ะ แย่แล้ว
จบแล้ว มันจบตานี้แหละ ผมบอก
โอ๊ย
โอ้โห
โอ๊ย
ลูกจริงจังมากคุณ
โอ้โฮ อา
หก ห้า สี่
อย่ากวน โอ้
โอ๊ย
ย
เขาไม่คือรู้อยู่แล้วร
อืมลุ้นลุ้นลุ้น
เรื่องเกมเขาไม่ยอมแพ้กันอยู่แล้วคู่เนี้ย
อืม
ผมว่ามีค่าเท่ากัน ยังไม่แพ้หรอกตาแรกอะ
โอ้ยมันก็จะจบไวเกิน
โอ้นี่ก็ดึงข้างล่างเลยอะ
เออ นี่นะข้างล่าง อืม
ผมได้เลขยี่สิบครับ
อ๋อคำถามที่หมาย
บอกแฮชแท็กตลกตลกที่พี่แฟน
ตลก
แฮชแท็กตลกตลกเป็นแฮชแท็กทีมดีกว่า
คลับตั้ง
ทีมใครชอบก่อนอะไรเงี้ย
เอ้ย
หยินชอบก่อนวอชอบก่อนอะไรเงี้ย คือแฟนคลับเราเป็นเชื่อมเก่งแกะเชื่อมโยง
เอานี่แบบ ดึงไม้แล้วก็ได้คำถามจากไม้
เออ
สุดๆไปเลยแบบเชื่อมนู่นเชื่อมนี่แบบสามารถเอามาเชื่อมกันได้ ก็เกิดขึ้นได้เรื่อยๆเลยครับ ว้าว ตอนที่นิ่งนี่คือเตรียมการอุ้ยดึงนิ่มจังอะ
สิบครับ
สิบตั้งชื่อเล่นใหม่ได้อยากชื่ออะไร
ผมอยากตั้งชื่อตัวเองว่าอนาคิน
อนาคิน
จะได้คินสกายวอล์กเกอร์
ยี่สิบสามครับ
ทำหน้าเซ็กซี่ใส่กล้อง
ทำหน้าเซ็กซี
หน้าที่เซ็กซี่ที่สุดใส่กล้องได้เซ็กซี่ที่สุดไปเลย
เอ้ย
โอ๊ย กัดปากด้วย
มันมันได้อีกนิดนึง
อีกนิดนึงเหรอ
เฮ้ย
งั้นเพิ่มอีกมือแล้วกัน
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงว่าประเด็นคือฐานอันเนี้ยไม่มั่นคงเหมือนกันเขาดึงปุ๊บมันโยกหมดเลยอะ
คือมันอยากให้มันจบไวแต่ก็เป็นภัยแก่ตัวเอง ผมมาพยายาม safe safe สุดละ
เก็บไว้ก็ได้
มันไม่ได้มันดึงออกมาแล้ว ดึงแล้วดึงเลย
เอ้ย
ได้ดิ
เลย
เออ
อืม
แล้วกัน
<chuckles>
หมายเลขแปดครับ
ถ้าเป็นกับน้องพิงเนี่ยจะเป็นอะไรเพราะอะไร
ถ้ามัน
เป็นอะไรดีการ์ตูนผู้หญิงนะครับ เป็นอันนี้แล้วกัน เป็นเอ่อบัตเตอร์คัพใน Powerpuff Girl ครับ
อืม
เพราะว่าดูแบบพร้อมพร้อมพร้อมบวก
พร้อมบวก
เอา
สิบเก้าครับ
เก้า ความในใจที่อยากจะบอกแฟนคลับงง
อยากให้อยู่กับพวกเราไปก่อนนะครับ จนกว่าจะมีผลงานชิ้นใหม่ออกมานะครับอย่าเพิ่งจางหายไปไหนอยู่ด้วยกันก่อนครับเป็นพลังที่น่ารักเหมือนเดิมต่อไปเรื่อยๆนะ
เอ
มันต้องอันนี้แล้วปะ
โอ
อ้
ย
สิบสองครับ
ถ้าได้เล่นซีรีส์บทบาทอื่นเล่นแนวไหน
เออซีรีส์
เรื่องประมาณไหน
เอาเป็นแนว สืบสวนสอบสวน แต่ผมเป็นโรคจิตเขาก็อาจจะเป็นนักสืบ
เออเออเออ
นี่มันแข็งทุกอันเลยอ่ะ แย่ละ
จบแล้ว มันจบตานี้แหละ ผมบอก
เฮ้ย
อุ้ยเอาของกันเดียวเลย
เราจะตอบกันทั้งหมด ห้าสิบ คำถามนะครับ ไม่ต้องห่วง
<laughs>
ถ้าเป็นแบบมีคนเป็นเครื่องดนตรีจะเป็นอะไรเพราะอะไร
เปรียบเป็นคนเป็นเครื่องดนตรี เอาเป็นขลุ่ยแล้วกันนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะมันเป็นเครื่องดนตรีที่ต้องใช้ลมหายใจ ถึงจะบางเบานะครับ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีชีวิตแล้ว
รอเลย
เออ รอเลย
มันได้ปะเป็นไปได้เหรอ
พอจะเป็นไปได้ไหม สิบเอ็ดครับ
จำลองสถานการณ์ย้อนมุกที่แบบเสียวๆกันมา เขาจีบกันตลอดแล้ว
อืมเล่นมุกเสียวๆเหรอ ต้องหาทางเอาเบอร์มาให้ได้เหรอ เออ
เฮ้ยมานั่งนี่ทำไมเนี่ย
ขอขอเบอร์หน่อยดิ
หืม
ขอเบอร์หน่อย
เอาไปทำอะไรครับ
เพราะผมจะจีบคุณไง ใช่ผมว่าคุณคือคนที่ใช่แล้ว ถ้าเกิดผมไม่ใช่ของคุณก็ไม่ว่ากัน
โอ้ย
น่ะ
เออ
เออ
เรามาเครียดเรื่องนี้กันดีกว่า
อืม
อุ้ย
สามสิบสี่ครับ
อุ้ยไม่ออกง่ายจังอ่ะ
ดึงจะนุ่มเชียว
โอ้ยตาต่อไปต้องหลับตาและฝ่ายพูดไกลให้จริง โอ้โห
อืมผมแพ้แล้วแหละ ผมแพ้แล้ว
เฮ้ยเชื่อใจเปล่า เกมการแข่งขัน นักเลงเนี่ยมันต้องมีจรรยาบรรณ
อืม
ไอ้เจ๊จำใหม่ <laughs> จำใหม่นะ
แจกไพ่ไหม
ข้างบนไม่ได้นะ
โอ้
ยี่สิบเอ็ดครับ
โอ้ยยังได้อีกอ่ะ ถ้าไม่เป็นนักแสดงอะทำอะไร
เอ่อออกแบบแบรนด์ตัวเองผลิตภัณฑ์เสื้อหรือว่ากระเป๋า
อืม
เก้าอี้อะไรก็ได้ มันมันแพ้แล้ว จบจบแล้ว จบแล้ว
โอ้ย
จบแล้ว
ไม่หรอก ยี่สิบหกครับ
เฮ้ เป็นซูเปอร์ฮีโร่อยากเป็นตัวไหนเพราะอะไร
ซูเปอร์แมนไปเลยครับพลังเขาโกงดี อุ้ย
ฝรั่งเขาโกง
โอ้โห
สามครับ
โอ้ยอ๋อ
เล่นอึดมากเลยอ่ะ แฟนคลับได้
มาอ่าเลือกเพลงหนึ่งเพลง
ในช่วงนี้ในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับเราก็ไม่ได้เจอกันนะครับอยากจะร้องเพลงนี้อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำ
บอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำ
ข
จบแล้วจบแล้วจริงๆคุณเลือกผิดแล้ว
ไม่แต่ถ้าเกิดผมทำได้อะคุณนั่นแหละ
ได้ป่ะ
อุ้ยได้เลย
ผมได้เลขสี่ครับ
เล่นอึดจริงๆเว้ย้
ำโอ ตาต่อไปของอีกฝ่ายสามารถแกล้งจักรจีได้
อุ้ยอุ้ยว่าไม่ได้
มันจะมีตาต่อไปหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อยู่ที่ว่าผมจะทำได้หรือเปล่า
ว้าว ไปเจออันนิ่มๆได้ไงเนี่ย
หมายเลขสองครับ
เออ
เมาส์มีเอเรียกรรมของอีก
ที่กองถ่ายของอีฝ่าย
แล้วที่กองถ่ายของฝ่าย
วีรกรรมหนักเลยไปถ่ายรายการแล้วเขาให้เล่นเพนบอลเป็นปืนอ่ะเราก็แบบ
อ๋อ
ดับเบิลยูเอ็กซ์วาย
เดี๋ยวยิงไม่ออก
ยิงยังไงก็ไม่มีลูกนะเขาก็เลยไปแกล้งเพื่อน
เออ
คือเรายิงไปสี่สิบห้าสิบนัดแล้วมันไม่ออกสักพักหนึ่งเฮ้ยมันดิ้นทำไมวะ เฮ้ยมันแสดงไม่เนียนนะเนี่ยสักพักหนึ่งเข้าไปดูใกล้ๆแบบสีติดหัว
อ๋อ
ไม่ดีเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ก็ ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ใช่นี้หรอ
เฮ้ย
เอ้ย
ผมยังไม่ได้จี้เลยนะ
ยี่สิบห้าครับ
โอ้โหเล่นแบบ
โอ้
กรรมกองถ่าย
มากรรมที่กองของอีกฝ่าย
ลงสกินแคร์ครับเล่นโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จแบต
หมายเลขเจ็ดครับ
กิจกรรมที่ทำด้วยกันบ่อยที่สุดในการทำงาน
กิจกรรมที่ทำบ่อยช่วงนี้ก็น่าจะเป็นตีแบดหากิจกรรมไปเล่นแบดด้วยกันกับทั้งทีมใน
อืม
ค่ายของเรา
อืม
นั่นแหละก็ตีแบด เล่นแบดครับ
อุ้ยเบาลูกโอ้
เลขหกครับ
โอ้โห เครียดเลยเครียดเลยถ้าแอบรัก้รุ่นพี่อ้ายใจซะเลยสารภาพหรือแอบรักเงียบๆอยู่ห่าง
โอ
จะทำให้เขารู้ แต่ไม่ตรงๆขนาดนั้นแต่ก็จะแบบก็เกือบตรงอะแหละแต่จะแบบดำเนินการอะไรสักอย่างให้เขาได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยไปอยู่ในสายตาบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบเอาตัวเองเข้าไปในเหตุการณ์ครับประมาณนี้
ๆนี่ว่า
โอ้ยแบบอื้อหือ
มาเร็ว สามสิบสามสิบเผื่อผมจะได้มีอันต่อไป
สามสิบครับ
ข่าวติดปากของอีกฝ่าย
ครับเจ้าฝ่าย
ความติดปากของฝ่ายหนึ่งใช่ไหมครับ อ้าว ถ้าเขาโดนช็อตอะไรบางอย่างเขาจะอ้าวอย่างเงี้ยเฮ้ยฟังก่อน ใช่ไหมถูกป่ะ
อืมก็ได้
เออจะพูดอ้าว
อ้าว
เฮ้ยมันไม่มีอะไรใช้ได้แล้วว่า
แบบเนี้ยไม่เสมอแล้ว
โอ้อืม
โอ้ย
จบแล้ว จบแล้ว
จับเวลานะอ่ะ
ไอ้มันอันบนแล้วไง
แปด เจ็ด หก ห้า
เออไม่ได้
สี่ อะไรอะไรอะไร สาม สอง หนึ่ง
อืม
อุ้ย
เก้า
อ้า
หก ห้า สี่ สาม สอง
อุ้ยอะไร อันนี้คือเป็นอันอันที่ถามคำถามไปหมดแล้วไง
อ่าใช่ใช่
โอ
อุ้
้
เอ๊ยยังยังไม่วางยังไม่วางยังไม่วาง
ย ยังดุเลยสองคนนี้
เออ
เก้า แปด เจ็ด
โอ้ย
ห้า สี่ สาม สอง
เอาไม่ออก
หนึ่ง ศูนย์
โอ้
น้ำหนักมันไม่พอ
เออ
อีกแล้วอีกแล้ว
เฮ้ย มาฮะอันนี้เราต้องโดนทำโทษใช่ไหม
อุ้ยแต่งตัวน่ารักจังเลย
ทีหลัง
สบายอาจารย์ยิปเขาก็ทำได้
ยืนขาเรียวหนึ่งนาที โอ้
โอ้โห
โอ้โห
ไปเริ่มหนึ่งสองสาม
อ่ะ
โอ๊ย
มันหนักอ่ะแป๊บนึง
หนัก
ผมจะหา balance ร่างกายก่อน
อ่ะอีกสิบวิ
โอ้โห
เก้าแปดเจ็ด หก
ห้า
อ่า
มาต่อ
สี่สาม
ไม่ไหวแล้วหมดเลย
โอเค
อ่ะ โอ้ ก็จบไปแล้วกับ challenge ของ ELLE Thailand นะครับผมก็อยากให้ฝากติดตามนิตยสารของเราด้วยนะครับในเดือนมีนานี้เนาะแล้วก็อยากให้ subscribe YouTube ของช่องเขาไปด้วยนะครับ
อื ม น่ารักจังเลยแต่งตัวแบบ
นะครับผมบอกเลยว่าเอาเป็นเอาตายสนุกแน่นอนฮะของจริง
ไม่เขาเรียกว่าแมตช์กระชับมิตร
กระชับจน L บอก
นี่กระชับแล้วนะ
ฝากไว้ด้วยฮะ บ๊ายบาย
อะไร
บ๊ายบาย
น่ารัก
อืม
<laughs>
คือ คือเขาคือรู้ได้มันเป็นเด็กผู้ชายเล่นกันนั่นแหละแล้วสองคนนี้การแข่งเกมของเขาอะเขาไม่มีใครยอมใครไม่มีทางที่ใครจะยอมใครแน่นอนแต่
อืม อืม ไม่ยอมจริงแต่ต่อกันเก่งเนอะ
ใช่แล้วคือ
สมาธิดีอ่ะ
ใช่คือสังเกตดูเวลาน้องหยิ่นน้องวอร์เขาเล่นเกมอ่ะเขาจะแบบว่าสู้สุดใจขาดดิ้นนะแต่สุดท้ายก็แบบว่าเออก็ยอมยอมกันนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารักอะใช้ได้คำเดียวว่าน่ารักมาก
เดี๋ยว อืม ก็เป็นอีกคลิปน่ารักน่ารักของทางน้องหยิ่นกับน้องวอนะคะไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะกับคลิปเราจะหยิบคลิปไหนมาดูอีกมาดูกัน
อื ม ค่ะ
โอ <laughs> เควันนี้ไปแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย